พี่น้องสุดท้ายมาได้อีเมลมันพี่บอได้รางวัลหลนีนะถงานเมพี่บอได้เสียด้วยัเดผิรงได้ผมไม่ลูกผมไม่ลูกก็ให้แล้วผมมีลูก่าผมไม่ลูกเองได้สองและน้องล่ะอาที่เพื่นกขบ้าเา้นำจากทสว่างน้ามวเขาจะพาเพื่อพีินรองเด้ เพราะว่าพินมีของทั้แล้ก็ในหัวหน้าทีมด้ไอ้จะนัได้ลยนยี่ทั้งอาภูพระธรรมคสู้ทั้งทานสมบูรณ์เน่หน่าไอกะึงแสนกีบนทั้งทันสมบูรณ์พิลาหกนอพินกะอุปธรรมคับ้ลูกกันตึงแสกีบทังันบุญูหนก้าพินกูกันตึงแนกีบละ้นางอินนก้าปะปนกับพี อาณาหามือกีบเดินทานหมอคำมันเดิและนางเลขกหนึ่งแสนีบเนาะแล้วก็น่าอยู่เพื่อน้ำือเมืงอีกนะเออการับิดดอีกหนึ่งแพ็คเนารบางบเราแล้วเนาะแล้ก็หเพื่อนะหนึ่งแสนีบเดินสลอุปถัมภ์กับตูให้ลูกทักราอแทงของพวกเาเนาะเออและก็พมาจานับานนเมีทั้งเฮียเด้และเนนยนะบ เด็กันมีน้องมาอนนองปัทักบอแขงนะเอทับพี่น้องทังอันฮาวจดีด้อการลูกหักบอนแทงเขานะเอคันเหลือนะมาให้ต้าคนตกเลยได้เอ Ate, ate, อ,อ,อันนะี้รักไปเป็นบ้านนะนี่แนหะอันนรักตักตาไปมาต้อทำเรานะเออ 阿德德斯旺，帕哈蒂，查维迪，波波，查波，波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 波， ่อยกรตงเซนรองวัลพอดง้มกอนเด็นยิงบ้านเฮาเปล่น้ันเลยอนเด้นานาักบนเนอนนี่บม้งับงกบ่านแ้งที่เอ็บกบันกเนตองหลายเด้อสบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุขนสุมองสุบอเนอสบายดียามบ่ายพี่น้องจ้ะในเย็นดีครับสมโสะของเมตตาพี่น้องกางแหบขาป้าพี่น้อย ที่พี่น้องมาแต่พูดแหละทางกรุงเทพพี่น้องเลยเสือ้อทิ่มกระเจาะได้พี่น้องเลย ខ្លាំង់ទ្លាំង់ទ្ល ังเสียงกันเครื่องเสียงย่องผู้พ่อแล้ว ต้นนี่คือายอยู่ต้นนี้ต้นยอเขาละคุนชิมากินกับบมีเอาไกินอ่งเแล้วักมานมาด้วอ่าเชียงที่ของพี่ต้อันเด้ว

Kau bawa ni, bapa tu pergi. Ah, tujuh jam dah. เล้ยน้อนเกี้ยงหัวกันล่งเกี้ยงสีพอนเกี้ยงมาพอนเลงซดนร้อนอยู่เพื่อพี่น้องเอ้ยเพื่อออกสีหนากออกน้ำมัด

ພ <favorite> ໍ່ເຈົ້າດານ້ອງເພງ